สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปงัดด้วยกันนะจ๊ะ ดวงตะเวนส่องแสงยังตาไอแต่เศร้า ไอรถติดฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แหลงจักว่าเป็นจังใดอยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาโมกมาสุกมาแกงก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาตื่นละไปละนะคำแพง ไอ้อย่าลืมเด้อกะตาเสียมน้อยไว้คนไว้แน่บางน้องแนงมันอาจสิเกิดอยู่เลิศ มางัดทางงัดทางงัดทางงัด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 เอ้างัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดเอ้างัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัด ขอเสียงคนรักชุมทางดาวทองหน่อยแล้ว ขย้อนว่าหากเจ้าแห่งสิให้แสดงจังได้ไอชวนไปหาโนไม่ก็พอได้ไกลและแย่หากเจ้าบ่มีไฟทองหน้ามันล้อแต่หากไกลกันเจ้าบ่มีทางไปไปหาโนไม่น้ำอายแน่ เด้อคำเพง เฮ้ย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 จ้า อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงดาตื่นละไปลานนาคำแพง ไอ้อย่าลืมเด้อกาตาเสียมหน่อยไว้คนไว้แดงบางน้องแนงมันอาจจะเกิดอยู่เลิศ มางัดทังงัดทังงัดทังงัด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 เอ้างัดทังงัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัดเอ้างัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัด ขอบคุณค่ะ
โอ้โห มองแล้วเหมือนกับว่าเป็นศิลปินมืออาชีพอะ
ใช่น้องฟ้าใช้เวทีได้แบบคุ้มค่ามากเลย
ไม่นึกว่าน้องยังเป็น ใช่ ไม่เหมือนนักเรียนอายุ16จริงๆเป็นยังไงครับคุณพ่อ
นั่นสิ เป็นยังไงคะพ่อกับการแสดงในวันนี้ค่ะ
สุ้มเสียงสำเนียงดีครับ การแสดงออกก็ดี ร้องก็ดีชัดเจนดี แต่มันมีเหนื่อยเหนื่อยนิดนิดติดตอนกลางๆ โดยรวมแล้วก็ขอให้
ค่ะ
ทำไมเด็กสมัยนี้มีความสามารถแล้วก็เก่งกันเหลือเกิน
ขอบคุณค่ะ
เก่งมากนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวมาด้วยเนาะ ก็ถือว่าสนุกสนานดี ตินิดนึงการร้องเพลงบางทีอาจจะตั้งใจไปหน่อย เลยทำให้หน้าเครียด เราต้องยิ้มเราต้องสวยเวลาที่ร้องเพลง อันนี้ติดไว้หน่อย ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะ
ขอบคุณค่ะ
น่าเครียดเพราะว่าเนื้อเพลงไม่เนาะเนื้อเพลงก็ไม่เครียดลูกจะมีแบบคิ้วผูกโบด้วยนะคะต้องระวังเปิดทุกอย่างครับและที่ฮะอะไรพ่อ
เปิดอะไรทุกอย่าง
เปิดหน้า เปิดตาเปิดเสียงเปิดหน้าทุกอย่างเลยแล้วก็ลูกเป็นคนที่โชคดีมากที่แขนขายาวและเป็นคนที่น่าอิจฉาสำหรับผู้หญิงคนอื่นที่อยากจะแขนขายาว แต่ช่วงตัวลูกจะสั้นไม่เป็นไรลูกแขนขายาวลูกยืดตัวอีกนั่นแหละแล้วก็ชิดขาอีกเดียว เพราะว่าคุณพ่อเป็นนักมวยเดี๋ยวคุณพ่อไม่มีเวลาสอนเดียว นอกนั้นลูก
ไปเลยเอา ไม่ต้องเป่าแล้ว
ลูกสุดยอดทุกอย่างเลยสู้ๆค่ะ
ทางด้านนี้ครับ
ค่ะ
ก็คือมุมของ entertain กำลังดีฮะอยู่ข้างบนคนเห็นเราทั่วเลยนะใช่ไหมครับแล้วเราก็มีสมาธิในการเสิร์ฟให้ทุกคนมีความสุขถือว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยเอาใจช่วยครับ
ให้น้องฟ้าฝากอะไรทิ้งท้ายไว้สักนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะก็อยากฝากค่ายมวยสอชัยพินนะคะจังหวัดระยองค่ะแล้วก็ติดต่องานหนูได้นะคะรับทุกงานสังสรรค์เลยนะคะก็ Facebook นะคะปภาวดีชัยพิน เป็นภาษาอังกฤษค่ะแล้วก็เบอร์โทร 0931399927 ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณรายการชุมทางดาวทองขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านคณะกรรมการทีมงานนะคะก็ แค่นี้หนูก็ดีใจแล้วค่ะมีความสุขมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ